เนี่ยข่าวสำคัญวันนี้ทางการเมืองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลบอกว่าได้มีการนำรายชื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านใหม่เนี่ยนะทูลเกล้าเรียบร้อยครับนี่นะท่านไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครแต่ข่าวแจ้งออกมาบอกว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสมัยประยุทธ์หนึ่งครับคือท่านนี้คุณอาคมเต็มพิทยาไพศิษฐ์ครับได้รับการเนี่ยนะเสนอชื่อให้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถ้าเป็นไปจริงนะก็ก็คือมาคราวนี้ครับก็คือว่าประยุทธ์สองทับสามนั่นเองท่านนี่นะเป็นข้าราชการมาเก่าแล้วครับ อยู่ในตำแหน่งสูงสุดสองของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูเพราะว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าเสนอชื่อคนเดียวโดดๆเนี่ยนะเอา
อืม
คิดว่าไม่น่าจะผิดโผคุณปอนฟ้าเนี่ยนะ
อ่า อ่า ก็ลาออกคนเดียวแล้วคุณจะให้เสนอชื่อกี่คนล่ะ
เออครับใช่
อ
เออ
ื
น่าจะฟันธงได้ใช่อืม
ม ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมกันเลยนะคะโอ้ยเก่งกันมาก่อนหน้านี้
ครับ
คนนั้นบ้างคนนี้บ้างนะคะ
อืม นะ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง